ลีลาศเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬานะคะที่ได้รับความสนใจจากบรรดาผู้สูงอายุเดินทางมาเข้าร่วมการแข่งขันในศึก Thailand Open Master Game ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นจำนวนมากค่ะ ปีนี้มาร่วมการแข่งขันกว่า 200 คน ซึ่งบรรยากาศของพิธีเปิดการแข่งขันก็ถือว่าสวยงามแล้วก็น่าประทับใจอย่างยิ่งค่ะ
นักกีฬาลีลาศสูงอายุ 101 คู่รวม 202 คนจาก 24 จังหวัดกับอีกหนึ่งประเทศคือมาเลเซีย เข้าร่วมการแข่งขันลีลาศในศึก Thailand Open Master Games ครั้งที่ 4 ณ โรงยิม 1 สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี โดยมีนายสิทธิชัยปริยาดารา อุปนายกและเลขาธิการสมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน พร้อมด้วยนายวิวัฒน์วิการตโนรส เลขาธิการสมาคมกีฬาสูงอายุไทย นายสุกรีสุภาวรีกุล อุปนายกสมาคม และมิสเตอร์มิซ่าซีโกย อดีตนักกีฬาลีลาศแชมป์โลกเทนแดนซ์2สมัยชาวสโลวีเนีย การแข่งขันครั้งนี้ เราได้เห็นมุมที่น่ารักของนักกีฬาคู่แม่ลูก จิรยุทธพลราชม ลูกชายวัย 44 ปี ซึ่งเป็นครูสอนลีลาศกับคุณแม่ยังสวย สุมาลีเอกวงศาวัย 68 ปีจากจังหวัดนครพนม โดยลูกชายชวนคุณแม่มาลองเล่น เพราะอยากให้คุณแม่หายป่วยจากอาการอัมพฤกษ์ ซึ่งพอลองมาเล่นไม่นาน นอกจากคุณแม่สุมาลีจะหายป่วยแล้ว ยังเริ่มชำนาญและเดินสายแข่งขันกับลูกชายอีกด้วย แถมยังคว้าเหรียญทองกลับบ้าน ช่วยกระชับความสัมพันธ์ของแม่และลูกได้อย่างชื่นมื่น
แต่ก่อนนี้ก็เดินไม่ได้นะครับ ก็ใช่ครับต้อง ก็เลยช่วงที่บำบัดก็เลยต้องมา เต้นลีลาศไปด้วยครับคุณแม่ก็เลยมา ได้จับมาเต้นด้วยครับก็มาออกกำลังกายไปด้วย
เป็นอัมพฤกษ์ดีขึ้นแต่ก่อนเป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้ ซีกหนึ่ง ทีนี้ ก็จะประมาณปี6 เดือนถึงมาเดินได้เดินได้ปุ๊บก็เลยมาเต้นลีลาศแล้วตอนนี้ก็สุขภาพก็ดีขึ้นเลยค่ะถามตรงนี้ดีมากเลยจริงมันทำให้พ่อแม่ลูกเนี่ยเข้าใจกันเยอะแล้วเขาก็มีเวลาให้เราเพราะถ้าเกิดเราไม่ได้มาเต้นอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีเวลาให้เราเลย ค่ะตอนนี้เขามีเวลาให้เราแล้วมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยเรากว่าแต่ก่อน
ส่วนนักกีฬาอีกหนึ่งคู่ที่น่าชื่นชม ก็คือสมพรพงษ์สัจพัฒน์วัย 85 ปี อายุมากที่สุดของการแข่งขัน ที่จับคู่กับนิพามีสิริวัย 72 ปีจากกรุงเทพมหานคร ทั้งคู่เต้นลีลาศกันมาหลายปี แต่เพิ่งจะมาจับคู่เต้นด้วยกันเกือบๆ 2 ปีที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าลงล็อกพอดิบพอดี เพราะนอกจากจะสุขภาพแข็งแรงกันทั้งคู่แล้ว ยังสามารถช่วยกันทำผลงานคว้าเหรียญรางวัลได้หลายรายการ
ผมว่าเต้นนี่มันทำให้สุขภาพดี ผม 85 แล้ว แต่ว่าเอวนี่ยังขนาดเดิมไม่มีพุงยื่น มากไม่ใช่ไม่กินนะกินจุด้วย ถามเขาจะกินอย่างกับมากินเต็มที่ แต่รู้จักรักษาสุขภาพเลือกกิน พักผ่อน จิตใจต้องสบาย แน่นอนลีลาเนี่ยเป็นตัวสำคัญมากครับ
ดีมากเลยทำให้จิตใจสบาย แล้วก็ อายุก็ เป็นแค่ตัวเลขแล้วตอนเนี้ยใช่ไหม70 ฝ่าก็ยัง เหมือนสาวๆอยู่ใจยังเป็นสาวเพราะยังเต้นได้
ไม่ใช่เล่นนะ
ถ้าเต้นไม่ได้นะเสร็จเลยเนี่ย
ใช่
ด้านนายสิทธิชัยปริยาดารา อุปนายกและเลขาธิการสมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า การเต้นลีลาศนอกจากจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังส่งผลให้ผู้เล่นเกิดจินตนาการ มีความผ่อนคลาย ได้สร้างมิตรภาพผ่านการรวมกลุ่มเต้นลีลาศจึงเป็นที่ชื่นชอบของผู้สูงอายุ และแต่ละปีก็มีนักกีฬาผู้สูงอายุสนใจเข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆ เพิ่มขึ้นทุกปี
พบกันเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหนุ่มกว่าเดิม <laughs> แสดงถึง กีฬาลีลาเนี่ยเสริมสร้างสุขภาพจริงๆนะครับ ทุกคนดูสดชื่นอายุยืนแล้วก็บางคนแข้งขาก็ มีปัญหาเล็กน้อยแต่ก็ยังสู้คือรุ่นไอ้ Master One หรือ Senior One เนี่ยอายุ 35 ปีขึ้นไป คนใดคนหนึ่งอายุ 30 ปีได้เป็นกฎ เป็นมาตรฐานของสหพันธ์กีฬาลีลาโลก Master 2 ก็ 45 ถึง 55 Master 3 ก็ 55 ถึง 65 และ 65 ถึง 75
สำหรับการแข่งขันกีฬาลีลาศในศึก Thailand Open Master Games ครั้งที่ 4 ชิงชัยทั้งหมด 112 เหรียญทอง ในประเภท standard และประเภทลาตินอเมริกัน ในรุ่นอายุ 45-54 ปี 55-64 ปี 65 ปีขึ้นไป และ 70 ปีขึ้นไป และจากเสียงเรียกร้องจากนักเต้นเท้าไฟรุ่นใหญ่จำนวนมากทำให้การแข่งขันปีหน้าจะมีการเพิ่มรุ่นอายุ 75 ปีขึ้นไปอีก 1 รุ่นด้วย ขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Amazing Thailand สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน OR